เยอะนะแต่ถ้าเป็นล้อแม็กนะครับตัดปัญหาไปเลย นี่เราก็ได้ ใช้ล้อแม็กนะครับล้อแม็ก อันนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องซี่ลวดครับที่แรกก็ซี่ลวดก็หักบ่อยเหมือนกันนะ จริงๆแล้วล้อนี้นะครับเราจะเอามาใส่ด้านข้างนะครับของรถอีกคันหนึ่งนะครับซึ่ง มันจอดอยู่นะก็ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ เลยพอดีว่าเราจะ test ตัวนี้พอดี โดยที่เรายังไม่เปลี่ยนซี่ลวดนะ โดยที่เราจะไม่เปลี่ยนซี่ลวดของล้อนี้นะครับเราจะเอายางนอกนะครับมาใส่ล้อที่เรา modify ไว้นะครับ ก็ง่ายๆครับ หาเหล็กเส้นนะครับเหล็กเส้นแบนนะครับมา เชื่อมนะครับวงล้อวงในครับเป็นวงกลมนะ ตั้งให้ดู เชื่อมเป็นวงกลมแล้ว ถ้ามันเชื่อมยากนะครับเราก็ตัดครึ่งนะครับตัดครึ่ง แล้วก็เช็คแล้วก็หมุนแล้วก็ใส่เป็นวงกลมนะครับแล้วก็